สกายวอล์คริมน้ำหน้าเมืองกาญจนบุรี แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดกาญจนบุรีที่รัฐบาลสนับสนุนงบประมาณให้เป็นแม่น้ำคูคลองสวยใส หลังมาประชุมสัญจรที่จังหวัดกาญจนบุรีกับภาคประชาชนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อจัดระเบียบบ้านเมืองและจัดระเบียบเรือแพ จึงปรับภูมิทัศน์รองรับนักท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจ
แต่เดิมนั้นแพตรงบริเวณหน้าเมืองนั้นจอดกันละเกะละกะมากนะครับก่อให้เกิดมลภาวะต่างๆนะครับทั้งปัญหาในเรื่องของยาเสพติดก็ดีปัญหาเรื่องมลภาวะก็ดีนะครับเป็นแหล่งมั่วสุม บ้างนะครับมีก็ วันดีคืนดีก็มีวัยรุ่นมาตีกันนะครับตรงนี้ก็ ทางพี่น้องประชาชนชาวกาญจนบุรีก็ มีการเสนอ โครงการนี้เพื่อให้ครม.ได้ให้ความเห็นชอบแล้วก็จัดงบประมาณมาสนับสนุนนะครับก็ หลังจากนั้นนะครับทางครม.ก็ได้ให้ความเห็นชอบนะครับแล้วก็ทาง ภาคประชาชนทางภาคราชการก็ร่วมมือกันจัด ทำดำเนินการโครงการนี้ตลอดมานะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดระเบียบแพทำให้ตอนนี้บริเวณหน้าเมืองนั้นนะครับการที่แพมาจอดกันละเกะละกะนะครับก็มีการจัดระเบียบมี จัดที่จอดโดยเฉพาะให้นะครับแล้วก็มีการเคลื่อนอพยพผู้ประกอบการที่ประกอบการรุกที่สาธารณะอยู่นะครับก็ได้ให้ความร่วมมือร่วมใจนะครับก็มีการพูดคุยกันแล้วก็มีการ ปรับ พื้นที่นะครับไปไปอยู่ในจุดที่เหมาะสมนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นความร่วมมือร่วมใจของ ชาวกาญจนบุรีทั้งหมดนะครับ
พื้นที่โดยรอบถนนสองแควและถนนคนเดินปากแพรกเป็นพื้นที่เศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดกาญจนบุรี อยู่ใกล้ศาลหลักเมือง ประตูเมือง พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ท่าลงแพเขื่อนขุนแผน ซึ่งมีความสอดคล้องหลายอย่างทางด้านประวัติศาสตร์ จึงควรพัฒนาพื้นที่นี้ให้เป็นเส้นทางท่องเที่ยว ให้ประชาชนได้มาเยี่ยมชม
จุดนี้เรามีการสร้าง แลนด์มาร์คนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับซึ่ง ชาวกาญจนบุรีก็ตั้งหน้าตั้งตาคอยวันเสร็จนะครับตอนนี้ที่ณเวลานี้มันยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับแต่ท่านนายกก็ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจนะครับแล้วหลัง จากนั้นเนี่ยนะครับพี่น้องประชาชนตอนนี้ทราบจากเทศบาล เมืองกาญจนบุรีว่า พี่น้องประชาชนมีความสนใจนะครับ มาค้าขายใน Walking Street ที่เราจะจัดทำเนี่ยนะครับสมัครมาเกือบพันรายแล้วนะครับซึ่งมันจะทำให้เศรษฐกิจภายในตัวเมืองนะครับ ทั้ง ระดับพ่อค้าแม่ค้านะครับแล้วก็สถานประกอบการทั้งโรงแรมร้านอาหารนะครับ การบริการต่างๆภายในตัวเมืองนั้นมีการกระตุ้น กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับทำให้ คนที่จะมาเมืองกาญจนบุรีนั้นนะครับอาจจะอยู่ตอนแรกตั้งใจว่าจะอยู่สักสองคืนนะครับอาจจะต้องเพิ่มอีกคืนหนึ่งเพื่อการท่องเที่ยวในตัวเมืองกาญจนบุรีนะครับ
ตอนแรกๆนี่ก็ยังแอนตี้นะแต่ก็เจ้าหน้าที่ก็มาคุยด้วยแล้วก็ก็บอก อย่างนี้ก็เข้าใจทีนี้ก็ พอเป็นรูปเป็นร่างปั๊บคนมาเที่ยวจากต่างจังหวัดก็ถามอะไรเสร็จขึ้นอะไรมันรายได้อะบ่อยเยอะ ลุงว่าถ้าเสร็จเมื่อไหร่เปิดเมื่อไหร่เนี่ย หวังไว้นะว่าน่าจะคนเที่ยวจะต้องติด ขายของก็คงจะดีขึ้นหน่อย
รู้สึกดีอ่ะที่มาที่มีการกระตุ้น เพราะว่าเพราะว่าเมืองกาญของเราเป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่แล้ว เราก็อยากเหมือนว่าถ้ามีแรงมาขึ้นมาใหม่ก็โอเคอ่ะแม่ค้าหรือว่า คนก็ได้พอมีมีรายได้เพิ่มไปด้วยไม่ว่าจะเป็นการขายของหรืออะไรของที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็ยังมาตั้งเลยตั้งรอสกายวอล์กลูกชิ้นตั้งรอสกายวอล์กจ้ะ
ส่วนความคืบหน้าในการก่อสร้างเป็นไปตามแผนร้อยละแปดสิบ เหลือเพียงบางจุดก็จะแล้วเสร็จสมบูรณ์
สกายวอล์กในเฟสแรกนะครับก็แล้วเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้เหลือแค่ขั้นตอนการส่งมอบให้พื้นที่ให้กับเทศบาลนะครับแล้วก็รอการเปิด อย่างเป็นทางการเท่านั้นนะครับในเฟสแรกแต่ส่วนในเฟสที่สองที่กำลังเห็นอยู่กำลังก่อสร้างเพิ่มเติมนะครับก็กำลังดำเนินการอยู่ครับ ตอนนี้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บริเวณบริเวณสองแควและสกายวอล์กนะครับจะมีหลายๆโครงการอยู่เชื่อมโยงกันนะครับเอ่อเกาะรัตนเกาะรัตนการเนี่ยตั้งใจให้เป็น ศูนย์รวมของการจอดรถนะครับแล้วก็การจับจ่ายใช้สอยนะครับแล้วก็สกายวอล์กสองแควก็จะเป็น walking street นะครับมีทางจักรยานนะครับผมแล้วก็ที่ ด้านด้านหลังนู้นจะเป็นท่าเทียบแพลิ้นช้างนะครับทั้ง สามสี่ โครงการเนี่ยจะเชื่อมโยงกันทั้งหมดครับผมนักท่องเที่ยวก็สามารถ มาเที่ยวทั้งแพแล้วก็มาเดินสกายวอล์กได้นะครับต่อเนื่องกันมาครับผม
แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่มีทั้งสกายวอล์ก Walking Street ลานกีฬา และตลาดไนท์บาซ่า บนเส้นทางท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของจังหวัดกาญจนบุรี ความสำเร็จที่เกิดจากพลังของคนเมืองกาญและหลายหน่วยที่ได้ร่วมกันทำให้แม่น้ำแม่กลองแหล่งน้ำประวัติศาสตร์ เป็นแหล่งต้นน้ำที่มีคุณค่า สู่การท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจ แก้ไขปัญหายาเสพติด มลพิษ ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนสามสายน้ำ ให้มีความยั่งยืนตลอดไป ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคกลาง รายงาน